ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศของวันจันทร์ที่ สี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้พอเลิกงานประมาณ ห้าโมงครับ ฝนก็เริ่มเทลงมาครับ น่าจะเป็นเพราะอิทธิพลของพายุชบาครับ คงจะเดินทางมาถึงแถว บ้านผมเรียบร้อยครับ แต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านมันก็เริ่มซาๆครับ ก็คงตกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ เพราะว่ามี ร่องรอยของน้ำขัง แล้วก็มี ร่องรอยของ ลมที่พัด เอาสิ่งต่างๆ พวกใบไม้กิ่งไม้ใบไม้หักลู่ไปให้เห็นอยู่เป็นร่องรอยครับ อันนี้เป็นต้นเลมอนครับ ก็ไม่ต้องถามผมครับว่าเป็นพันธุ์อะไร เพราะว่า <laughs> ผมปลูกอย่างเดียวครับ ไม่รู้จักชื่อพันธุ์ครับ เห็นมันสวยก็เลยมาปลูกครับ สำหรับภารกิจของผมในวันนี้ก็จะปลูกผักที่หน้าบ้านครับ เพราะว่า ได้สั่งต้นกล้าของ ต้นแครครับ เอามาปลูกครับ ปลูกก็ต้องปลูกแบบเร่งรีบครับ เพราะว่าฝนก็ตกด้วยแล้วก็จะมืดด้วยครับ ก็กะว่าจะปลูกใส่กระถางครับ เพราะว่าแปลงตรงหน้าบ้านก็คงยังไม่พร้อมครับ เพิ่งจะหมักดิน ก็จะเอาดินในรองนี่แหละครับ ที่ผมหมักไว้แล้ว แล้วก็ผสมกับแกลบที่ หมักไว้เรียบร้อยเหมือนกันครับ เอามาผสมผสมกัน แล้วก็จะเอาใส่กระถางแล้วก็ปลูก ต้นกล้าของต้นแครครับ ต้นเคลต้นแคร <laughs> ไม่รู้เรียกยังไงครับ เป็นชื่อฝรั่งครับ ก็ออกเสียงผิดมั่งถูกมั่งก็ต้องขออภัยครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ